สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราก็จะนำบน สัก มา สี่สูตรห้าสูตร ที่เราเคยคิด ว่าเขาไม่เคยหลุดนะคะ อ่านานๆจะหลุดครั้งหนึ่ง อ่ารอบนี้เราก็จะมา อ่าติด บน ใช้สองตัวหมดนะคะสองตัวมาชนกัน อ่า สูตรนี้ก็ อ่า หลุดยากมากนะคะหลุดยากมากเขาติดก็ติดบนล่างนะคะ ส่วนมากเขาจะเป็นข้างบนนะคะ อ่าเราก็มาจะดูเรา รอบนี้เราจะไม่ อ่า หลายคู่จะไม่ไม่เล่นหลายคู่นะคะ เราจะจัดเฉพาะเด่นๆนะคะ เพื่อให้ เอฟ ซี จะได้ อ่า เป็นแนวทางนะคะ แปดเดี๋ยวเรียนนี้เดี๋ยวถาจะบวกก่อน อันนี้เท่าไหร่สิบสอง สิบสองสิบแปด สิบแปดเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบสี่ สามสิบ เป็นสามสิบแปดกับศูนย์อ่าโอเคค่ะ อ่ะดูคำเตือนนี้ก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำในทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบน อ่า อีกคลิปหนึ่งก่อนที่เราจะสรุปนะคะ อ่า สรุป หลายๆสูตร อ่าปกติยถาก็ไม่อยากจะสรุปหรอกถ้าสรุปเยอะมากก็บางทีมันก็ จับแล้วมันก็ หลายตัวมากเอาไปสักห้าหกสูตรอย่างนี้ยังพอพอลุ้นนะคะ สิบกว่าสูตรขึ้นไปแล้วก็ อ่าไอ้สูตรที่เคยเข้ามันก็จะหลุดไปเลยเพราะสูตรอื่นมันดันมาชนกัน อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะลองช่องเราช่องเล็ก เอฟ ซี ก็จะได้มีแนวทางนะคะ อ่า อ่ะมาชมกันเลย สูตรนี้ ความแม่นยำของเรา ผ่านมายาวมากนะคะ เอฟ ซี อ่างวดนี้ก็เท่าไหร่ อ่า ยี่สิบเอ็ดนะคะ งวดนี้ก็ยี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ อ่า ปกติไม่หลุดไปหลุดงวดที่แล้วนี่เองนะคะ เอฟ ซี อ่ะเราก็จะได้ งวดนี้ก็ สิบหกกยหกแปดนะคะ อ่ะเราก็มาดูสิว่า อ่าสูตรนี้ มีความแม่นยำมากน้อยขนาดไหน ติดบน ติดบนตลอดนะคะร้อยสิบหน่วยบางทีก็ อ่า ไปลงล่างอยู่ไม่ไม่ได้บ่อยนะคะ ลงล่างอยู่ครั้งสองครั้ง รอบที่แล้ว อ่าเข้าล่างเข้าบนนะคะ เอฟ ซี มาเป็นล่างเป็นบนเลย รอบนี้ก็ได้แปดกับศูนย์นะคะ เอฟ ซี เราจะขึ้นแปดกับศูนย์ไปเลยนะคะ เราก็จะมาเทียบเลขอื่นแปดกับศูนย์ เด่น หน่วยสิบหน่วยนะคะ เอฟ ซี เราส่วนมากเราจะจัดเป็นสิบหน่วยตอนนี้เขาก็มา ติดหลักร้อยบ้างแต่ก็น้อยครั้งนะคะ เอฟ ซี อ่ะ เราก็จะใช้สิบหน่วย แปดกับศูนย์ นะคะ พอสิบหน่วยเราใช้แปดกับศูนย์แล้วเราก็จะมา นำเลข ติดบนอยู่เหมือนกัน ตัวตัวนี้ก็ ยังไม่หลุดนะคะ อ๋อสุดไปรอบรอบหนึ่งนี่สุดสุดไปรอบแปดหกห้านะคะงวดที่แล้วเข้าสองตัว วันนี้ก็ได้สองกับสาม นะคะ เอฟ ซี สองกับสาม สองสาม เราก็จะใช้ตัวนี้เป็นสิบหน่วยนะคะเราก็จะใช้อีกสูตร ให้ เอฟ ซี ได้พิจารณา สูตรนี้ก็ หลุดบ้างแต่ก็ไม่ได้หลุดบ่อยนะคะ เอฟ ซี อ่า สูตรนี้ก็ หลุดตั้งแต่เริ่มต้นแต่อันนี้ก็เข้ามาตลอดนะคะ อ่าเมื่อที่แล้วไปลงล่าง อ่า ได้หกกับเจ็ด อ่าเราก็จะใช้หกกับเจ็ดมานี่ นะคะ หกกับเจ็ด เราก็จะใช้เป็นหลายๆสูตรมา มาวินกันนะคะ พอหกกับเจ็ดมาแล้วก็จะใช้อีกสูตร อ่า สูตรนี้ไม่น่าจะ นำมันชนกันพอดี อ่า สูตรนี้ก็โอเคก็ถือว่า วินมาเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี อ่าหกกับเจ็ด เราก็จะใช้ สูตรนี้นะคะ สูตรนี้ก็มีความแม่นยำมากนะคะ เอฟ ซี ตัวนี้ก็ชนเหมือนกัน เจ็ดกับศูนย์ อ่า ใช้เจ็ดกับศูนย์ ชนไปแล้วเจ็ดกับศูนย์หกกับเจ็ด อ่า เราก็จะใช้เป็น เจ็ดกับศูนย์ ชนเจ็ดมาแล้วนะคะ เอฟ ซี อ่าหกกับเจ็ด เจ็ดกับศูนย์อ่ะ ก็ถือว่าเราจะไม่ตัดออกนะคะ อ่า ตัวนี้ก็ มาแรงเหมือนกันนะคะสองกับสาม มาแรงเหมือนกัน นะคะ เอฟ ซี อ่าแล้วก็ถือ พอแล้วแล้วทีนี้เราก็จะใช้ เลขประจำวัน หวยออกวันอังคาร หวยก็ออกวันอังคารที่สิบหกวันอังคาร ก็จะมีหกหนึ่งสาม สามกับหกก็มีแล้วนะคะ เอฟ ซี แล้วก็อ่า เจ็ดสามสี่ อ่าเราจะขาดไปอีกตัวหนึ่งก็คือสี่นะคะ อ่า สี่นะคะ เอฟ ซี อ่า หนึ่ง พอสามก็มีแล้วมีหนึ่งนะคะ เราจะใช้เลขประจำวันเข้ามา อ่านะคะ หนึ่ง อ่ะโอเค เราก็จะสรุป ว่าเราจะ เลขทั้งหมด อ่า ชนกัน กี่ตัว อ่าแปดกับศูนย์ ชอบก็คือ นะคะ อ่า จับคู่ มี มีเลขสิบหน่วยของเราแล้วก็มีเลข เด่นประจำวัน อ่า ถ้าเราเอาศูนย์มาจะเป็นศูนย์อะไร อ่า อ่าศูนย์มาก็จะเป็นศูนย์อะไร ศูนย์เรามีแล้ว ศูนย์กับเจ็ดไม่แล้วกันหกกับเจ็ดไม่มาด้วยกัน นะคะ อ่า ก็มี ศูนย์สอง ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นะคะ เอฟ ซี เราใช้แปด แปดอะไร เป็นสิบหน่วยนะคะ เอฟ ซี เราก็จะใช้เป็น ถ้าเป็นศูนย์มาก็ อ่า ศูนย์แปด นะคะ เอาจับศูนย์ไปก่อนนะคะ เอฟ ซี จับศูนย์ก่อน สอง สี่ สาม เราไว้ท้าย แล้วก็ อ่า แล้วทีนี้เราก็จะ ใช้แปดไว้หลักหน่วย เราก็จะใช้เป็น อ่า เจ็ดนะคะ ทีนี้เราจะเจ็ด อ่า เจ็ดกับ หกไม่มาด้วยกัน เจ็ดกับศูนย์ไม่มาด้วยกัน หรือจะมาด้วยกัน อ่า แล้วก็ อ่า หก สาม อ่า เลขที่เราจะกันสักหน่อยก็คือ นะคะ เอฟ ซี สี่ สี่เรามีแล้ว ศูนย์ก็มีแล้ว อ่า เราใช้สามตัว จับมา นะคะก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักร้อยนะคะ อ่า สาม อ่า ศูนย์ สอง นะคะ สาม นะคะ ศูนย์ แปด นะคะ อ่า สามศูนย์แปด แล้ว แล้วก็จะใช้ หก ศูนย์ สอง นะคะ เอฟ ซี อ่า แล้วทีนี้ก็จะใช้ หก แปดกับเจ็ดไม่มาด้วยกันนะคะ เอฟ ซี อ่า สี่ เจ็ด เป็นตัวกัน นะคะ ลองพิจารณาดู นะคะ ลงให้ สิบสองกย หกแปด เรานำหลายสูตรมาประกบกันนะคะ เอฟ ซี ดูให้รวย เจ็ด แปด เก้า ใครคิดว่าถูกใจก็ นำไปใช้ได้นะคะ ใครคิดว่า จะดูไปก่อน หรือว่าไม่ถูกใจก็ผ่านนะคะ เอฟ ซี เราก็คือเป็นแนวทาง เราจะใช้หลักสองหลัก แปดเป็นหลักหน่วย หลักศูนย์ หลักสี่เป็นหลักสิบ อันนี้หลักสองก็คืออย่างนี้นะคะ เป็นหลักหน่วย เจ็ดกับแปดนี่เป็นหลักหน่วย อ่า แต่นอกนั้นเราก็จะ สิบ กับศูนย์ แต่ยถาก็คิดว่า ถ้า อ่าไม่ ไม่นั่นก็จะไม่พลาดนะจับคู่ไม่นั่นนะคะ เนี่ย ก็ เอฟ ซี ก็จับคู่เองได้นะคะ ชอบตัวไหนก็ไปจับตัวนั้น อ่าที่สามเนี่ยมาไว้หลักร้อยเพราะอะไรเพราะสามมีสามกับแปดอยู่หลักร้อย สามหกแปดอยู่หลักร้อยนะคะ อ่าแต่เราก็ อ่าเอาเป็นหลักไว้ อ่ะแคปไปดู เพื่อเป็นแนวทาง ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านใน เอฟ ซี อ่าเป็นแนวทางเท่านั้น อ่าพรุ่งนี้เราก็จะมาสรุปคลิปใหญ่คลิป อ่าเล่ม ว่า จะได้ตัวเด่นตัวไหนแต่นี่ก็ถือว่าหลายสูตรเหมือนกันก็ถือว่าสูตรแม่น มาลงเลยนะคะ เอฟ ซี อ่ะสวัสดีค่ะมันหมานนะคะสวัสดีขอให้ทุกคน สวัสดีค่ะ